สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แหลม อาร์วันนะครับผมและวันนี้ก็อยู่ในรายการ เซลแหลมจัดให้อีกแล้ว และวันนี้เรามาอยู่กับเจ้า S พัน R R ปี สองพันยี่สิบ นะทุกคน ให้ดูหล่อๆเลยครับ ต้องบอกว่า คันนี้คันนี้คือหล่อมากทุกคน นี่ให้ดูรอบคันหล่อมากและใหม่มากเจ้าของไม่ค่อยได้ขี่ รถจอดทุกคนรถจอดนานๆขี่ทีแล้วแบบว่าเบื่อไงจอดจอดบ่อยแล้วมันเบื่อแล้วก็ <laughs> เอามาขายเออแปลกไหมทุกคน ไม่น้อยมากผมบอกเลยคันนี้รถพี่ที่รู้จักกันอีกแล้วพี่ที่รู้จักกันอีกแล้วนะทุกคนนะ นี่ พวกพวกกันทั้งนั้น แบบว่ารวยเกินอ่ะแล้วแบบ ขี่เบื่อแล้วก็มาขายทิ้งอ่ะทุกคนเข้าใจปะเอออารมณ์แบบรวยเกินอย่างเงี้ย มาทุกคนวันนี้เราก็มาดู รอบตัวคร่าวๆนะฮะนี่ให้ดู ของตรงของแต่ง โอ้หล่อมากทุกคน มาหาไหมพี่เออ อ่ะมาไล่ดูของแต่งกันนิดนึงนะทุกคนนะก็เป็น ชิล Magical อุดกระจกของ Lightech ไฟไฟไฟเลี้ยวของอะไรวะ ไฟเลี้ยวของอะไรไม่แน่ใจ <laughs> เออก็มีครอบเฟรมนะครอบเฟรมคาร์บอนนี่ มีครอบเฟรมคาร์บอนมีเกียร์โยง มีท่อ Akrapovic นะ แต่ตัวนี้ท่อน่าจะเป็น ปลายแท้ปลายแท้แต่ว่า slip-on น่าจะเป็นงานไทยงานไทเทเนียมไทยนะ นี่ ไทเทเนียมสีม่วงๆอย่างนี้ นะทุกคน มีไฟท้ายนะเออ ไฟท้ายนี่ของแต่งก็แพงเหมือนกันนะไฟท้ายของ S พันเนี่ย โฉมนี้เป็น โช้คไฟฟ้าแล้วดูหน้าจอ ผมไม่ดูหน้าจอผมชอบหน้าจอมากทุกคน นี่จอใหญ่มากแล้วสวยมาก อุ้ยเดี๋ยวนะ เอ่อ ไฟเบรกชำรุด
ไม่ใช่
อะไรวะ
น้ำมันหมด
น้ำมันหมด
น้ำมันมันหมด มันขึ้น มันจะขึ้นเตือนตกใจหน้าจอ
ไอ้มันไฟเบรกชำรุดอะไรอะ
เขา
เอ้ย
เขาจะมีเตือนหมด เออต้องมีปรับ
อ๋อแล้วมีตับเชื้อเพลิงอีก
อ่าใช่ น้ำมันหมด
อ๋อนิดๆหน่อยๆคือเตือนหมดเลยเหรอ
ใช่
เตือนหมด
ระบบเขาคือโอเคมาก
โอ้โหคือนิดๆหน่อยๆก็คือเตือน
ยางแบน
รถปกตินะรถปกตินะเขาเตือนเฉยๆเพราะว่าเขา
ยางแบนก็เตือน
โอ้โห
ใส่ไฟเลี้ยวแต่งไง
ยางแบน
ไฟเลี้ยวอ๋อไฟเลี้ยวแต่งมันของอะไรนะไฟเลี้ยว
ใช่ มันในโชว์เฉยๆมันไม่มีอะไรมันแค่ปิดมันเป็นไฟเลี้ยวแต่ง
ของไฟเลี้ยวของอะไรนะ
NRC
อ๋อของ NRC ข้างหน้าข้างหลังด้วยใช่ไหม
ชุดหลังเกือบหมื่นนะไฟเลี้ยวหลังอะ
ดูไฟ daylight ไฟ daylight สวยมาก มาทุกคน เอาเลขไมล์เท่าไหร่วะเมื่อกี้ เลขไมล์อยู่ที่เอ่อเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง หมุนตรงไหนเนี่ยพี่ดิม ดูเลขไมล์อ่ะ
โอ้ไม่ค่อยได้เลื่อนข้างในมันอะ
ผมเล่นไม่เป็นเนี่ยผมไม่เคยเล่น S พันเนี่ย อ่ะอ่ะปึ๊บปึ๊บอ่ะนี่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 
เฮ้ยนี่มันทริปเอ
ไอ้นี่มันทริปทริปไม่ใช่ มีบอกโอ้โหบอกละเอียดมาก
อันนี้
อะไรอ่ะ
อันนี้จอดจอดไง
ถ้วยกาแฟ โอ้โห ขี่ได้อีกห้าสิบห้ากิโลเมตรใช่ไหมที่มันเตือนแจ้งมาอย่างเงี้ยเนี่ยทริป A
เขาน่าจะทริปเดียวกันเพราะว่าเขาไม่ได้กด โอ้ เดี๋ยวเอาน้ำมาไว้แล้วเมื่อกี้ใส่
<laughs> จะรีวิว อ่ะ จะรีวิวก็งงอ๋อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบกิโล ทีนี้ก็อ่ะวุ่นวายกันเลยเราไม่เคยเล่นนะทุกคนนะ นี่เป็นคันแรกที่ผมรีวิวเลยนะ <laughs> เจ้าของร้านก็ไม่ค่อยเจ้าของร้านก็ไม่ค่อยได้เล่น
จอยมันไม่ค่อย
เออ ว่ามันเป็นระบบใหม่ผมก็ไม่รู้เรื่องอะระบบ อ่ะก็ตามนี้แหละครับทุกคนนะ เรียกไม้หมื่นไม้หมื่น หมื่นหนึ่งพันนะทุกคน อ่ะไหนๆก็ไหนๆก็บอกราคากันก่อนดีกว่าทุกคนนะ คันนี้เนี่ยราคาสดอยู่ที่หกแสนสองหมื่นเก้าพันบาท ถูกนะทุกคนถือว่าถูกนะเพราะว่า ของแต่งค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะในตลาดราคานี้ของแต่ง ของแต่งแบบนี้แทบไม่มีเลยนะ นี่ ดูของแต่งนี่มีชิว อุดกระจก อ่ะมีครอบเฟรมครอบเฟรมก็ปาไปสองหมื่นแล้วนะถ้าเบิกใหม่อ่ะ เบิกใหม่ครอบเฟรมแพงมากทุกคน นี่มีเกียร์โยง บกท่ออ่ามีไฟไฟท้าย นี่ไฟท้าย มาฟังเสียงกันสักนิดนึง เสียงเสียงมันยังแบบว่ารอบมันเร่งเพื่อให้เครื่องมันร้อนนะ แล้วมันก็จะค่อยๆเบาลงเพราะว่าผมไม่ได้สตาร์ทไว้เลย มันล็อกรอบแล้วทุกคนนะเวลาจอด S พันมันจะล็อกรอบ อ่ะโอเคทุกคน อ่ะเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวแจ้งราคาใหม่เมื่อกี้แจ้งรายละเอียด เอ่อราคาสด หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมถ้าใครจะผ่อนนะก็คือดาวเริ่มต้นที่ หกหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนห้าปี อ่าเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทก็ถือว่า ไม่แพงนะทุกคนนะ <laughs> ไม่แพงไม่แพงเงินเดือนสักสามหมื่นน่าจะออกได้นะฮะ เงินเดือนสามหมื่น อ่าประมาณสามหมื่นน่าจะออกได้นะทุกคนนะถ้าถ้าดาวนี้นะ ถ้าดาวหกหมื่นนะ โอเคทุกคนก็ฝาก เจ้า S พัน อาร์ อาร์ คันนี้ไว้ด้วยนะปีสองพันยี่สิบนะทุกคนนะลืมบอกไปว่าเป็นสติกเกอร์จากอ่าโรงงานเลยนะเป็นสติกเกอร์ตัว M พัน อาร์ อาร์ เลยนะทุกคน นี่สติกเกอร์แบบนี้นะ แล้ว S พันคือระบบเขาจัดเต็มมาก โอเคทุกคนก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะฮะเจ้า S พัน อาร์ นะใครสนใจทัก พี่แหลมมาได้นะครับผมหรือว่าจะทัก เพจ Big Bike Big Base นะฮะรายละเอียดเชิงลึกก็อยู่ในเพจ Big Bike Big Base นะฮะใครที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม อของแต่งรูปอะไรต่างๆเนี่ยก็ ทักเพจ Big Bike Big Base ได้นะฮะหรือว่าใครจะอยากดาวเพิ่มอะไรเงี้ยผ่อนน้อย ดาวเท่าไหร่อะไรเงี้ยข้อมูลก็ทักเพจเราได้หรือจะทักมาทางพี่แหลมได้นะทุกคนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย